สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วกับผมนะผมไม่ค่อยได้มาร้านนะช่วงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูร้านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเจ๋งมากนะครับ นี่ K-StrEAT นะครับ คือเขาอาจจะเขียนแบบ K Street Eat ด้วยนะเจ๋งดี แต่คือที่นี่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นวิธีการกินอาหารเกาหลีแบบใหม่นะครับ เพราะว่าที่นี่คือ food zone นะครับ ไม่ได้เหมือนร้านอาหารทั่วไปปกตินะเขาจะมีกิมมิคของเขานะเหมือนแบบเรามากิน food zone ตามห้างอ่ะพามาดูไป
Running, I am running for my life. Head high, we're alone, are we taking all in front of us? Head high, how could we know it was all along on the side? We should read between the lines and we're on the right way to go. Head high.
อย่างแรกนะครับ เราเข้าร้านมาเสร็จปั๊บอ่ะเราก็ต้องไปตรงนี้นะครับ ไปแคชเชียร์ก่อน ไปจ่ายตังค์กลับบ้าน ก็เราก็มาสั่งอาหารที่นี่นะครับ ผมเอา beef bulgogi นะครับ แล้วก็เอาคิมบับ
เป็นคิมบับเจมันดา
เจก็ได้ครับ
เจนะ
แล้วก็เอาข้าวยำด้วย
ข้าวยำใช่ไหม ลูกค้าเลือกผักสีได้6อย่างนะคะ ถ้าจะ add เนื้อเพิ่มคือตามราคาตรงด้านล่างได้เลย
อ๋อโอเคครับนี่เราก็จะแบบนี้ได้นะ ติ๊ก รู้สึกเหมือนสอบอยู่เลย นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วผมต้องทำไงต่อครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอสัญญาณไฟเพจเจอร์นะคะ เพื่อมารับอาหารที่หน้าครัวนะคะค่ะ
ระหว่างที่เรารอนะครับ ก็ผมจะไปสั่งน้ำก่อน นะครับ การสั่งน้ำเราก็มาง่ายๆนะครับ ผมขอ กัมพูชาซื้อ1แถม1
ใช่ค่ะ
เวียดนามกับลาวครับ <laughs> ไม่น่าเล่นเลยนะครับ เอา lemon passion tea ก็ได้ครับ1แถม1ก็ได้ครับ เราก็มาสั่งน้ำตรงนี้นะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ ที่ร้านอาหารเนี้ย มันรู้สึกแบบตอนเด็กๆ เราจะมากินข้าวอ่ะแล้วเราได้ feeling เนี้ย feeling แบบนั่งคุยกับเพื่อนอยากกินอะไรก็กินไปดิไม่ต้องมานั่งแบบสั่งอะไรกันดีอ่ะต่างคนต่างสั่งกินได้เลยนะครับ แล้วมันเป็นคุณภาพที่ดีนะครับเขามีอยู่ที่นี่นะครับโลตัสบางนา แต่ว่าเขากำลังจะมีเปิดอีก4สาขานะครับ ลองไปดูได้นะครับ มาระหว่างเรารออาหารยังไม่ดังเลย เราไปพาไปดูสินค้าของเขาที่เขามีอีกนะครับ ช็อกโกแลต เห็ด อร่อยนะเคยกินปะ โคตรอร่อยเลย ผมชอบกินอันเนี้ย ชานะครับ จริงๆชาเป็นของพี่ผู้หญิงคนเกาหลีคนนั้นนะครับ น่ารักมาก ไม่ใช่ชาพี่ผู้หญิง ก็มีเกรย์มีเปปเปอร์มินต์นะครับมีคาโมไมล์อันนี้จริงๆสำหรับคนแบบนอนไม่ค่อยหลับอยากชิลอะ ผมเป็นนะ ผมกินในนี้ไปตอนดูบอล นอนไม่หลับเหมือนเดิมแต่ว่ามันทำให้เราผ่อนคลายชิลอะมันไม่ได้ช่วยเราง่วงนะ มันช่วยให้เราแบบผ่อนคลายตัวเราสบายๆชิลๆอะ เพื่อจะได้หลับง่ายขึ้นนะครับลองดูได้นะครับเคยกินนี้ป่ะ อร่อยมากมันเป็นเหมือนสตรอเบอรี่ชีสอะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะมีทั้งกาแฟ มีน้ำสไตล์เกาหลีผมว่าไอ้นี่น่าจะอร่อยนะเว้ยโกโก้ปาล์มเนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ทำไมผมต้องตื่นเต้นกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวะผมยังงงอยู่เลยไป เราไปเอาอาหารเถอะ <laughs> นี่เขินเหรอนี่รู้เลย <laughs> อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วย นี่เราก็รับอาหารเสร็จปั๊บ เอาจริงๆนะผมอยากกินอะไรสุดหรือเปล่า ผมอยากกินไอเนี้ย คอร์นด็อกอาหารเราก็มาเกือบครบแล้วนะครับแต่ว่าผมทนไม่ไหวแล้วผมขอทานก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะอาหารเกาหลีโปรดผมนะครับผมชอบคิมบับมาก ไม่รู้ทำไมอ่ะแต่ผมชอบนะตอนเด็กๆผมจะเล่าให้ฟัง ประจำเลยคือผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่บางกอกพัฒนา แล้วก็ร่วมฤดีผมเรียน2โรงเรียน ไม่ได้พร้อมกันนะไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น แต่ผมจะมีเพื่อนเกาหลีเยอะแล้วมันจะมีวันที่เขาเรียกว่าวันเหมือนแบบประเพณีอ่ะวันแบบแต่ละชาติเขาจะต้องทำอะไรของชาติตัวเองมาเราต้องแต่งตัวเป็น คนของชาตินั้นอ่ะแต่พ่อแม่เราจะต้องทำอาหารชาติเราอ่ะไปให้ที่โรงเรียนแล้วแบ่งประเพณีแต่ละประเทศอ่ะ ผมอ่ะแวะแค่เกาหลีกินแต่คิมบับผมจะดีใจมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารเกาหลีโปรดผมเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองก่อนเพราะว่าที่นี่ราคาถูกมากนะที่สำคัญนะ ถ้าบางคนไม่อยากกินทั้งอันใช่ป่ะสั่งครึ่งหนึ่งได้เขามีเป็น half กับ full นะครับนี่ หอมด้วย จริงๆผมชอบจิ้มน้ำมันงานะแต่นี่ผมจิ้มซอสนี้ก็แล้วนะครับผมเป็นคนชอบกินอะไรแปลกๆ สดมากเพราะไอ้ผัก เห็นผักดองไหม หัวไชเท้าดองอ่ะ อร่อยมากสดมากเลยครับที่นี่ ลองอันนี้บ้าง อย่างแรกที่ที่นี่ผมว่าผ่านนะคือของสดสดมากๆวัตถุดิบดี ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ใช่ไหมอาหารเกาหลีครับแต่ละร้านอ่ะเขาจะมีเมนูเยอะมาก แล้วพอเมนูเยอะอ่ะบางอย่างขายไม่ค่อยออกของอาจจะไม่สดในบางอย่างที่เราอาจจะสั่งของแปลกของไม่ค่อยสดเงี้ยแต่ที่เนี้ยเท่าที่กินมาผักสดนี่คือสุดยอดแล้วผมจะพูดเสมอว่า จะกินอาหารอะไรให้ดูผักก่อนว่าผักสดไหมเพราะว่าส่วนมากคนชอบละเลยตรงจุดนั้น แล้วก็มาลองกินเนื้อนะครับบีฟบูโกกิ ปกติถ้าเราไปกินที่เกาหลีแพงมาก เนื้อแพงกว่าหมูเยอะมากเลยที่เกาหลีไม่รู้ทำไม แต่ที่เมืองไทยเนี่ยส่วนมากอะถ้าเรากินบีฟบูโกกิก็แพงอยู่นะที่น่าถูกนี่100 กว่าบาทเองเซตนี้น่า200นิดๆมั้ง หอมหัวหอมมาก แล้วก็ เนื้อนุ่ม รสชาติหมักดีมากเลยนะ มีความเค็มผสมหวานซึ่งเนื้อเกาหลีชอบเป็นอย่างนั้น แล้วส่วนตัวผมนะ ผมชอบกินอาหารเกาหลีที่ให้ข้าวเป็นแบบข้าวญี่ปุ่นอ่ะ ผมไม่ชอบกินอาหารเกาหลีที่ให้ข้าวไทยอ่ะ ส่วนตัวนะที่เนี่ยเป็นข้าวญี่ปุ่น ใช่ไหมไปกินประจำมันชอบมีบางร้านชอบให้ข้าวไทยอ่ะ
มันไม่เข้าอ่ะ
ระหว่างที่เรากินเรามากิน คอมบูชาดีกว่า รู้ป่ะว่ามันคืออะไร
คืออะไรพี่
คอมบูชามันไม่ใช่ชาปกติมันเป็นชาดองมันคือชาที่หมัก แล้วก็มีแบคทีเรียดี
ก็คือชาดอง
ชาดองดีเพื่อสุขภาพกินเพื่อสุขภาพดีต่อสุขภาพนะครับ เรามาลองกินไก่ดีกว่า ไก่เนี้ยเพราะเราต้องมาถ่ายเราพูดกันตรงๆเขาต้องมาวางไว้นี่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ผมแค่ดูนะแล้วคีบขึ้นมาเนี่ยยังรู้สึกกรอบอยู่เลย ว่า หอมกลิ่นพริกหยวก แล้วก็หัวหอมมาก อร่อย ผมว่าอันนี้อร่อยเลยอ่ะผมเป็นคนไม่ชอบกินไก่แต่ว่าเขาทำกรอบมากตัดกับเนื้อดี มีใครเป็นเหมือนผมบ้างตอนดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ ผมไม่ได้เน้นดูซีรีส์เกาหลีนะแต่พอดูอ่ะ ส่วนตัวผมไม่กินไก่แต่ดูซีรีส์เกาหลีทีไรอ่ะ อยากกินไก่ทอดทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร มีใครเป็นไหมคอมเมนต์บอกว่า มันกินกันดูอร่อยมากอ่ะ ผมว่าเป็น marketing ไก่ที่ดีมากนะดูไปมั่งแบบอยากกินไก่ว่ะต้องสั่งไก่เกาหลีมากินไก่ไทยไม่ได้นะไม่เหมือนต้องสั่งไก่เกาหลีมากิน อันนี้ก็น่าลองนะครับไหนๆก็พูดถึงไก่แล้วก็ไปไก่เลยอันนี้ท่านผู้ชมคงรู้อยู่แล้วที่เขาจะมีแบบไอ้ซอสขาวๆเนี่ยผสมกับหัวหอมเนี่ยนะครับ ผู้หญิงน่าชอบ มันหอมกลิ่นหัวหอมมากอะ ทำให้ไก่รู้สึกดีมาก พ่อครัวต้องแอบถามแล้วทำยังไงให้ไก่มันกรอบอย่างนี้วะ อันเนี้ยวางไว้นานมากนะ เพราะเราต้องรอของใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบซอสที่มันเปียกๆอยู่แล้วอยู่กรอบเหมือนแบบเพิ่งออกมาจากหม้อทอดเลยอ่ะ อร่อยมาก อิ่มอ่ะ แต่ยังไม่พอมีปิดท้ายด้วยมื้อ รู้จักปะ รู้ว่ามันดังจากอะไร จากรู้ไหม ไม่ได้ดีเลยเพราะลีลานะคืน สมัยก่อนอะ พวกงานวัดอเมริกา ไม่ใช่งานวัดไทยนะ ได้ครับ
พี่สั่งให้ใครกินก่อน
ผมสั่งเหรอ ผมสั่งบ้านเนี้ย ผมกาว่าอันนี้เหรอ สั่งให้ทีมงานกินครับ งานวัดอเมริกา carnival ที่อเมริกาที่แบบเหมือนงานวัดไทยแหละแต่ฝรั่งมันทำกันเที่ยวกันอ่ะมันชอบขายอันนี้ เด็กมันก็กินตั้งแต่เด็ก แล้วพ่อแม่ไปเลี้ยงลูกนู่นนี่มันก็แบบไม่อยากอิ่มกินอะไรเยอะใช่ไหม อุ้มลูกนู่นมันก็ต้องกินอันนี้เหมือนกันเพราะมันถือได้ตามสบายเลยครับ เยอะเลยคราวนี้ คิดในใจอะไรหรือว่าคิดในใจว่าแบบรักทีมงาน ให้ทีมงานรับผิดชอบ แต่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีขายเยอะๆ ตามงานวัดทั่วไปอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นจุดขายไงของงานวัดแล้วเด็กพอมันกินตั้งแต่เด็กมันก็จะ ผูกพันอ่ะ โตขึ้นมามันก็ชอบกิน มันจะมีขายแค่ตามงานวัดกับร้านเกมตู้เกมอ่ะบ้านเราก็มีนะแต่ก่อนผมก็กินตามห้างอ่ะแล้วมันก็หายไปเลยจนเพิ่งมากลับมาแล้วเกาหลีเขาเอามาทำเหมือนกันแล้วอร่อยมากนะของเกาหลีเพราะว่าข้างในเขาจะมีแบบชีสมั่งมีนู่นนี่ของฝรั่งมีแค่ไส้กรอกกับแป้งวาฟเฟิลแต่อันเนี้ยมีแบบชีสมีโรยมีแบบสองหน้าอย่างเงี้ยดูดิ นี่ข้างในเป็นชีสอ่ะ ไอ้ส้มชอบเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ใครสั่งอ่ะ
อันนี้พี่ก็สั่ง
นี่ ผมบอกเลยนะเมนูเนี้ยโคตรยอดฮิต ถ้าผู้ชายคนไหนนะ มีแฟนติดซีรีส์เกาหลีนะแล้ววันนี้คุณทำอะไรผิดมาหรือว่าคุณอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้นะคุณพามากินร้านนี้นะ แล้วให้เขากินอันนี้ไปเชื่อผม มาม่าสไตล์เกาหลีที่มันดูกันในหนังซีรีส์มันชอบกินกันตรงพื้นน่ะในหม้อ นี่เลย แล้วมีเนื้อหมูอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าหมูสามชั้นด้วยแฟนคุณรักคุณเลยอ่ะพาดูซีรีส์เกาหลีเสร็จปั๊บนะ แล้วพามากินไอ้หม้อนี้นะได้เรื่องอ่ะตอนเย็นอ่ะ
ได้เรื่องเลย หัวแตก
ซีรีส์เรื่องใหม่ ทำดีมากเลยอ่ะ จาจาบยอน อร่อยอยู่ ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะอันเนี้ยแต่ผมรู้สึกชอบ ผมกิน บะหมี่เกาหลีแบบกินสปาเกตตี้อิตาลีอ่ะ
ขัดใจคนเกาหลีมากเลย
ใช่ไหม อร่อย ร้านนี้ทำดีมาก ดีเกินคาด ด้วยราคา100 กว่าบาทต่อเมนู ถ้าคุณสั่งเนี้ยสั่งครึ่งเดียวก็ได้ถ้าไม่อยากกินเยอะนะครับ ไม่หิวมากหรือว่าเป็นสุภาพสตรีไม่อยากกินเยอะ80 กว่าบาทเอง คุ้มมากผมว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมมาที่โลตัสบางนาผมแนะนำให้มานะเพราะว่าเป็นอาหารเกาหลีคุณภาพสูงมากเลยแต่ว่า เขามีวิธีการขายใหม่ที่ผมว่า ดีนะเพราะว่าทำให้เรารู้สึกเหมือนได้มากินแบบ food zone แบบนี้มากับเพื่อนมากับอะไรกินกันสบายมีโต๊ะเยอะและที่กว้าง ผมขอชมทางร้านอย่างนะ เขาไม่เอาโต๊ะติดกันอะผมเบื่อมากเลยไปกินร้านอาหารชอบให้นั่งติดกันไม่อยากนั่งกับไอ้ข้างๆเนี้ยถ้าท่านผู้ชมผ่านมาแถวโลตัสบางนาก็ แวะมาได้นะครับร้าน K-StrEAT ที่โลตัสบางนานะแต่เขามี4สาขานะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่มอีก1สาขาด้วยนะครับร้านนี้เป็นร้านของคนไทยและคนเกาหลีนะครับแล้วทำดีกันมากเชฟก็เป็นคนเกาหลี ผมเจอเขาแล้วนะครับก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะครับแต่ว่า ดูท่าทางแกกระตือรือร้นในการทำมากแล้วแกภูมิใจในอาหารที่แกทำนะครับเพราะว่าแกแบบ happy ที่จะนำเสนอมากแล้วผมลองมาทานดูก็ ดีเกินคาดจริงๆนะครับด้วยราคาผมไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองมาทานนะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
กินเสร็จเก็บจานด้วยนะ
เก็บจานเองเหรอ
ใช่เพราะว่าเขามีข้างหลังให้เก็บจาน
อ๋อที่นี่เก็บจานเองด้วยนะดีนะผมว่าเป็นนิสัยที่คนไทยต้องอย่า ทอดทิ้งไปนะผมชอบนะร้านนี้ให้ไปเก็บเองเนี่ย โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Break down, we're alive, are we running circles, running around?
กินมั้ย
Break down, chase a light, we're rolling but on the go. Running for my life. Feel the light.